สุดภาคภูมิใจนางเอกสาวไทยคนนี้ค่ะ ดาราฮอลลีวูดพูดถึงนางเอกไทยภูมิใจมากๆ จะเป็นใครมาติดตามกันค่ะ ในเทศกาลภาพยนตร์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้มีการจัดขึ้นที่เจดดาประเทศซาอุอาระเบียค่ะ สาวที่เป็นคนไทยหนึ่งเดียวที่ถูกพูดถึงมากๆก็เป็นสาวเบลล่าละค่ะ เรียกได้ว่าปรากฏตัวในชุดที่เห็นแล้วเนี่ยยกให้กับความเสน่ห์ที่มีเหลือล้นจริงๆ เธอทั้งสวยและเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะ โกอินเตอร์มากๆ กับภาพล่าสุดนี้นะคะ ทางทีมงานเองค่ะ ก็เก็บภาพมาฝากกัน ซึ่งวันที่ หก ธันวาคม เธอได้เดินทางไปที่ซาอุอาระเบียนะคะ เผยให้เห็นถึงรูปและคลิปเพิ่มเติมในงาน ที่สาวเบลล่ามีโอกาสเจอกับลูซี่ นักแสดงระดับฮอลลีวูดเลยละค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะคะ ที่โด่งดังมาจากซีรีส์ ซึ่งตอนที่ถ่ายรูปด้วยกัน ลูซี่ได้หันมาถามเบลล่าว่า I love it who makes that คือฉันชอบชุดของเธอมากเลยนะ ใครตัดให้เหรอ สาวเบลล่าเองก็ตอบว่า Thai design คือเป็นการดีไซเนอร์ของคนไทย ลูซี่ก็บอกว่า โอ้ so beautiful ชุดของเธอนี่สวยจริงๆ งานนี้นะคะ ทางทีมงานเองก็เก็บภาพมาฝากกันค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ